ครับสวัสดีครับ วันนี้สำหรับท่านเจ้าของบ้านนะครับ ในเรื่องงานสร้างบ้านแบบบ้านๆนะครับ เราจะสร้างบ้านแบบไหนนะครับ บ้านถึงจะสวยน่าอยู่นะครับ คือเรื่องนี้จริงๆแล้วนะครับผม ผมว่ามันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าถ้าเราพอใจนะครับนะครับตัวเราเองนะครับ ตัวเจ้าของบ้านเนี่ย พอใจบ้านของเรานะครับ เราดูแล้วว่าสวยเนี่ย ก็โอเคแล้วนะครับ คือบางทีเนี่ย เรามัวแต่ไปฟังจากคนอื่น คือไม่มีทางเลยนะครับ ที่บ้านเราเนี่ยจะให้สวยถูกใจทุกคนนะครับเพราะว่า บางทีในคนหลายๆคนนะครับ จะมามองไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็บอกว่าสวยตรงนั้น ไม่สวยตรงนั้น ทีนี้คนฟังนะครับ คือเป็นเจ้าของบ้านถ้าเกิดเรามัวไปโอนอ่อนตามตามคนที่เขามาติมาชมเราเนี่ย มันก็จะจะมีปัญหาในใจเรานะครับ บางทีบ้านเราแล้วทั้งๆที่บางทีก็ดูสวยดูพอใจแล้ว แต่พอมีคนมาติมาว่า เราก็กลับไม่พอใจซะงั้นนะครับ ซึ่งมีอยู่บางหลังนะครับ คือผมก็เคยทำนะ บางหลังเนี่ย ถึงขนาดว่าเปลี่ยน เปลี่ยนตัวหน้าตาไปบ้างเลยนะครับ ของบ้าน เพราะว่าคนมาตินะผมทั้งทั้งที่ตอนแรกว่าก็พอใจแล้วนะครับ คือไม่มีทางนะครับสำหรับตัวผมเองผมสร้างบ้านมาก็หลายหลังนะครับ ที่อุดรธานีเนี่ย ไม่มีทางเลยที่จะให้ถูกใจทุกคนนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ บางทีเนี่ยเจ้าของบ้านก็บอกว่าสวยเลิศเลยละที่ไหนได้ก็ยังไม่ถูกใจบางคนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราสร้างบ้านนะครับ ให้สวยถูกใจเรา พอแล้วนะครับ ผมพอแล้ว คนอื่นเราไม่ต้องไปฟังมากนะครับ คือก็อาจจะฟังบ้างแต่ว่าไม่จำเป็นต้องคล้อยตามมากนะครับ คือบางครั้งมัน มันหนักใจนะครับ คือมันมันก็อึดอัดใจนะครับ เพราะว่า คนชมก็มีคนติก็มีเพราะฉะนั้นตัวเราเองมากกว่านะครับ อยู่ที่ตัวเราเองมากกว่านะครับ เราพอใจสวยแล้วก็โอเคแล้ว ขอให้บ้านเราเนี่ย เห็นแล้วเออมันสบายตาสบายใจแค่นั้นก็พอแล้ว แต่ว่า ถ้าเราไปเอนอ่อนตามคนที่มาติมาชมเรานะครับผมบางครั้งเนี่ยอาจจะเสียเงินเพิ่มเลยนะครับผมนะครับ และอาจจะไม่ได้ดีด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ